ผมว่าไม่เข้าใจนะผู้หญิงอ่ะเขาไปทำงานคือมันปิดมาแล้วเหลือแค่ลูกตาทำไมไม่แต่งแค่เนี้ย
มันไม่ได
คือตรงเนี้ย้ไม่ไม่จำเป็นต้องแต่ง
จบยัง
อ่ะโอเค อ่ะวันนี้ ECO OK ของเรานะฮะจะมาพูดถึงเรื่องแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยแหละหัวเราะอะไรฮะ
อายอ่ะ
ทำไมมันโสโครกอย่างเงี้ยพี่นุ่น
พี่ท็อปนี่ใช้รองพื้นอย่างดีเลยนะ
ผมว่าไม่เข้าใจนะบางบางครั้งนะผมเห็นว่าเวลาผู้หญิงอ่ะเขาไปทำงานใช่ไหมคือมันปิดมาแล้วเหลือแค่ลูกตาทำไมไม่แต่งแค่เนี้ย
มันไม่ได
คือตรงเนี้ย้ไม่ไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้
มันไม่มา มันไม่ครบ
คือเห็นทาปากเต็มที่เลยนะแต่สุดท้ายแล้วก็ ก็ปิดลงไปอ่ะ
เวลาที่เราซูมอะค่ะ เรา conference เนี่ย ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องแบบถอดหน้ากากเธอที่ฉันมาแต่งครึ่งหน้าไปไปไม่ได้
ไม่เพราะสุดท้ายแล้วอะกลับมาก็จะมาบ่นว่ามีผื่นขึ้นสิวขึ้นแล้วก็ไปหาหมอแล้วกลับมาก็ใช้ชีวิตแบบเดิมมันก็จะเป็นวัฏจักรแบบเนี้ย
จบยัง
อ่ะโอเคเราเห็นว่าขยะที่เป็นหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ก็มีเยอะเนาะก็จะมีแบบผ้าที่เราสามารถใช้ได้หลายครั้งแล้วเราก็มีแบบที่เป็นกระดาษนี่แหละใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปแต่มันก็จะส่งผลกับสิ่งแวดล้อมนะถ้าเกิดคุณไม่ได้มีการจัดการที่ถูกต้องมันจะไปลงสู่ทะเลแล้วก็ไปเจอกับพวกสัตว์น้ำอ่ะแล้วเขาก็จะเกาะเข้ากับสายหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยครับมันก็ทำอันตรายกับเขาสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องมีวิธีการจัดการที่ถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอ่ะอย่างถ้าเกิดมาเป็นแบบขนาดนี้นะเละขนาดนี้เขาจะตัดสายคือถ้าตัดสายแล้วก็จะไม่ทำให้มันไปเป็นอันตรายนะกับสัตว์ทะเลรวมถึงก็จะไม่มีบางคนที่เอาไปซักแล้วก็มาขายใหม่ได้ให้พับด้านนอกเข้าเพราะด้านนอกเนี่ยสัมผัสกับพวกเชื้อโรคครับก็ให้พับเข้าแล้วก็ ทำให้มันเล็กๆนะครับ แล้วก็มัดครับ เล็กๆนะฮะเหมือนแหนมตุ้มจิ๋วอย่างนี้เรียบร้อยก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราจะรอให้เขาเอาไปกำจัดต่อ
อ่ะต่อไปเป็นหน้ากากผ้า
หน้ากากผ้านี่คือเราก็ซักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนมันก็หมดอายุในการใช้งานแล้วแหละ
เฮ้ยเราต้องตัดด้วยเหรอพี่ท็อป
เผื่อสมมุติใครมาเจอแล้วอยากจะเอาไปแบบ
อ๋อ ป้องกันการไปใช้ต่อ
เออ
แล้วถ้าเกิดเขาเอาไปเย็บขายใหม่อะพี่
โอ้ยพยายามเกิน เดี๋ยวก่อน
อย่าเลยเชื้อโรค แต่สิ่งที่มันควรต้องทำต่อนะครับคือว่า
เขียนหวยอะครับ
เลขอะไรดีวะไม่ใช่ เขียนบอกว่ามันคืออะไรหน้ากากอนามัยใช้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะที่ทำให้แบบการจัดการขยะประเภทนี้น่าจะดี ECO OK ของพวกเราค่ะ
หน้ากากอนามัยใช้แล้ว
คนให้หมด
ไปล้างมือเลยดีกว่า
<laughs> เออพี่ล้างมือ
กลัวมากเลย ฉันก็ฉีดฉีดไง เผื่อแบบเล็ดลอดมาไง